สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
นะคะ วันนี้กลับมากับน้องๆ 4EVE ถูกต้อง
4EVE เย้ ยินดีกับคอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านไปอย่างร้อนแรง
ที่ผ่านไป ประสบความสำเร็จมาก
เป็นที่พูดถึงเยอะแยะมากมาย่นะคะ
ใช นะคะ และเหมือนกับเขาเพิ่งปล่อยคลิปล่าสุดมา
สุดใช่เป็น performance จากคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตถูกต้องนั่นก็คือ
เป็นเพลงอะไรคะ Hot to Hot นะคะทุกคน
Hot to Hot นะคะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
มันจะร้อนแรงขนาดไหนคะพี่เต้ย
แน่นอนตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ่งๆให้เราด้วยนะครับแล้วฝาก membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้าแล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะผม
Super Thanks นะคะ ไปเลย
ไปดูกันเลยจ้า
เลย อยากได้ชุดอะเต้ย
เออ
ที่ได้ยินว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปลองเธอยัง้ไม่ชัวร์สิ่งที่เขาว่ามันอันตราย
โอ
Yeah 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 แต่เธอไม่ลองก็ไม่รู้คำพูดคน
โอ้
เต้นก่อนเต้นยังไม่เป็นแต่ตัวเต้นก่อน
แค่นี้เชื่อไม่ได้หรอก You know what you want และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance เธอจะมองดิรู้เธอจะแบบนี้
โอ้ย น้องสวยกันมากเลยอ่ะ
but I keep it cool yeah
น้องพันคือแบบ
ทำให้เธอต้องอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา
อ๋อเดี๋ยว
test me yeah ทั้งที่รู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it done yeah
ว้า
ว้าย
ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับไป
น้องมาจากไหนลูก
So fantasy ที่ไม่แค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้แค่
น้องเขาเก็บพัดแล้วดึงออกมา
hot too hot
โอ้ยเราไม่มีเลยอ่ะ
hot shaking my hips too hot 'cause I'm
โอ
เยอะว่ะ
้
hot too hot hot ทุกวินาที too hot I'm not the type to play ข้ามไปมาเป็นกันเอง If you want it so take risk You should
โอ้เขาเท่มาก เลยอ่ะ
โอ้
know I got options yeah hard to ลังเล
โอ้ยเปิ้ลน่ารัก
don't care only a trust I don't chase up Maybe you are
โอ้
ที่ตามหา
โอ
เต้นเต้นเต้
้
ยเต้นไม่เป็นเต้นไปก่อน
Really I'm shy 'Cause I'm the hottest one call my time และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance เธอจะมองดิรู้เธอจะแบบนี้
อ่า yeah
but I keep it cool yeah ทำให้เธอต้องอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา taste me yeah เธอจะรู้อันตรายฉันอันตราย but you gotta get it out
โอ้
มองดีก็ฉันเข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับไป So fantasy ที่ไม่แค่เราถ้าได้เข้ามาก็จะรู้แค่ได้
สวยมาก
กันฉันจะเข้ามาและต้องรีบหน่อยนะเพราะฉันเข้าตาคน
อุ้ยแขนเขาดีมากเลยอ่ะแบบ
โอ้ย
I got
มีกล้ามแบบเลิศมาก
take มัน 'cause I'm hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm
หัดชื่อ
hot hot ทุกวินาที too hot 'cause Hot too hot hot ชีวิตมัน hit too hot 'cause I'm hot too hot hot ชีวิตนาที too hot Become a long way
ว้าว
โอ
away เธอยังห้ามใจตัวเองไม่ได้
้
Every time, every time I see But if you don't walk away
เฮ้ยน้องสวยมาก
ช่วยทำให้เธออยากอยู่ anyway Every time, every time I need
อู้ เออโอ้ย
และฉันรู้ you look at me tell me how you like me แต่ว่าฉันไม่
มันชอบ น้องอะไรแบบเนี้ย
easy yeah ไม่ได้
Easy อ่ะ
But I'm easy ใช่
รู้เธอจะ bad me but I keep it cool yeah ทำให้เธอจมอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทน
ไหม
It's a wanna test me yeah เธอจะรู้ว่าตัวร้าย
โอ้
มดคันไฟมาก
มึงกูชอบ
จริง
กรีดตาการกรีดตามาก
เข้ามาเธอรู้บ้างนะเธอไม่ได้ก็ so fantasy ที่ไม่แค่หรอกถ้าได้เข้ามาเธอจะรู้ 'cause I
อ่า
take it alright
เออ
เข้ามาต้องรีบหน่อยนะ
อู้
เข้ามาก็ไม่อีกไม่นานอาจจะจ้องที่กับคุณมัน hot 'cause I'm
Too hot hot
ฉันมัน hit too hot 'cause I'm
hot too hot โอ้ย
ทุกวินาที too hot 'cause I'm hot too hot hot ชีวิตมัน hit too
เอาคันแบบมดคันไฟมากกูชอบมาก เลย
Hot too hot อ่ะ
ทุกวินาที too hot
อ่ะ อ่า
โห
อู้
เออ
เออ
เฮ้ยเลิศ
อ่ะอู้
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ย ดูอย่างนั้นน่าจะเอาพัดเข้ามา
เออก็กูมาไม่รู้ไงเต้ยรูปปกมันไม่มีพาร์ทไง เย้
จบไปแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
เลิศมากกับ Hot to Hot Special Performance นะคะ
Too hot ร้อนเลยร้อนเลยเลิศมาก
ที่มาจากคอนเสิร์ต
ชุดแดงเลิศมาก
เธอ เป็นไงคะชุดแดง
ไม่เคยทำผิดหวัง
มีความแบบเป็นชุดแดงแบบน่ารักแบบ feel เหมือนแบบชุดนักเรียนแล้วก็ถุง่เท้ายาวสีขาวรองเท้าคัชชูสีดำ
ใช ใช่
มีความน่ารักแต่ว่าก็ปนไปด้วยความเซ็กซี่แสบซน
เนาะเซ็กซี่เนาะ แบบตอนคนสวยมากนะเนาะ
วาวซาตอนที่แบบว่าดึง prop ออกมาดึงพัดออกมา
ใช่ เรากรีดอ่ะเราชอบอะไรแบบนี้ไง
เราชอบแล้วเพราะว่าเป็นจริตของเรา
ของเรา ผ้าเพอพัด
จริง
นะคะชอบมาก
เนาะแล้วเพลงนี้ก็คือแบบว่าท่อนฮุกก็คือน่ารักสดใส
เนาะ
Hot to hot
เออร้องได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องไปอ่านเนื้อ
อย่างเงี้ย เดี๋ยวต้อง เราต้องแกะท่าเต้นตาม
ใช่
เพราะว่าเราก็ต้องเป็นหนึ่งใน 4EVE
เพราะไม่ขยับเยอะก็จะพอได้อยู่
เอ้ยได้อยู่เราสามารถเต้นตามได้อยู่นะครับวันนี้แล้ว
ได้อยู่เออ footwork ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ใช่
แล้ว
เพราะว่าบางทีเนี่ยเอ็มจากที่เราติดตาม
จะไปโรมเหรอไหวเหรอเต้ย
รุมรุมรุมอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ได้แค่เนี้ยแหละ
แจ็คพอต
แจ็คพอตเหรอตอนนั้นที่เราอยากเต้นเราเต้นเพลงอะไรนะ
อะไรยากหลายท่าที่ยากมาก
MV ที่ไปถ่ายกัน
สะพานโค้ง
ที่ถ่ายที่แบบที่ก่อสร้างเยอะๆอ่ะที่มีหินมีไฟเยอะตอนนั้นอะ
นั่นแหละ อันคืออันอื่นอะถ้าเต้นยาก
ถ้ายากกว่านี้เราเต้นไม่ได้ Hot to Hot ใช
เราเต้นไม่ได้ไง เราได้แต่กรี๊ดกับดูน้องๆแต่อันเนี้ยเราพอเต้นได้
่ เพราะมันมีงานมือเยอะแล้วก็ได้แค่นี้แหละ
งานมืออะไรนี่งานมือใช่แต่ชอบทุกคนน่ารักมากสดใสมากเป็น
มันมีความแสบซนเนาะใน character ของแต่ละคนคือแบบโอ้โหส่ง hot ออกมาแล้วคือน่ารักมาก
และชอบที่ใน detail ชุดที่สีแดงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมี detail ที่มันแตกต่างแล้วมันช่วยส่งเสริม character ของแต่ละคนด้วยความที่
ๆใช่
4EVE มี character ที่หลากหลายใช่ไหมแบบว่านู่นนี้น่ารักเปรี้ยวแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเท่เงี้ยแต่ว่าพอเป็นชุดเดรสที่มี
อืม แซ่บแซ่บเท่อะไรอย่างเงี้ย
pattern เหมือนกันแต่ว่าเขาจะมี detail นิดหน่อยที่มันส่งเสริมบุคลิกให้กับน่้องๆแบบอย่างมันก็แบบเป็นคอปกเป็นปกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช อืม
เป็นแบบ
พอมาขึ้น stage แล้วแบบดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบคนแบบเยอะมากดีใจแทนน้องๆจริงๆนะคะกว่าจะมาถึงวันนี้ก็คือพิสูจน์แล้วว่าคือเบอร์หนึ่งจริงๆครับ 4EVE
เนาะ เบอร์หนึ่ง ถูกต้อง เนาะแล้วแบบว่าพอแบบที่เราได้เห็นตามแบบว่าไทม์ไลน์ในแบบโซเชียลอะ
เนาะ แตกแตนมากแบบโหเป็นสีชมพูแบบดีใจแทนน้องมากๆแต่ว่าแบบความสามารถมันการันตีอยู่แล้วอะว่าแบบมาถึงขนาดนี้นะคะแล้วก็
แตกแตนมาก
production เวอร์วังอลังการ
ถูกต้องนะคะทุกคน
อืม
รู้สึกได้เลยว่าแบบว่าใครไปนี่ก็คือคุ้มแน่นอนเนาะมีหลากหลายโชว์ดีใจที่เขาแบบคัด
คุ้มมากจริง ใช่
Hot to Hot อันนี้แบบว่า
ใช่ Hot to Hot มาเพราะว่าที่เห็นผ่านไทำลายคือยังไม่เห็นเพลงนี้เลยเห็นแต่เพลงอื่น
เออ แบบว่าตอนที่แบบว่าส่องแท็กในโซเชียลอะไรเงี้ย่
ใช่ใช
ดีมากค่ะทุกคน
ดีใจมากที่ได้ดูนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆ
เนาะ
4EVE เสมอเลย
ถูกต้องใครคิด
เห็นอัลบั้มแล้วอัลบั้มน่ารักมาก
ถึงคลิปเก่าๆตามไปดูได้ใน
ใช่
playlist นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน
เรามี playlist 4EVE นะคะเยอะมากหลายเพลงมากเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ เป็นแค่นี้สั้นๆ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หัดหัดชื่อหัด
เต้ยถ่ายรูปใหม่ไม่ได้หรอ
ได้ถ่ายรูปใหม่หนึ่งสอง
เอาแบบเงียบแบบนี้